เรื่องต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของชีวิตหนุ่มที่เคยเป็นหนุ่มกรรมกรธรรมดาจนล่าสุดนะครับเขาเป็นหนุ่มที่เป็นดาว TikTok ที่มีคนติดตามกว่า 1.4 ล้านคนและมียอดไลค์รวมถึง 32 ล้านไลค์ครับ หนุ่มกล้ามใหญ่ที่โชว์ลีลาการสไลด์เท้าจนฝุ่นคลุ้งที่เห็นอยู่นี้นะครับ อดีตเคยเป็นกรรมกรนั่งร้านที่ใช้เวลาว่างทำคลิปแสดงลีลาแอคชั่นลงใน TikTok ชื่อ1วัชริกา Channel จนกลายเป็นดาว TikTok นะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนมาดูแลสุขภาพ ตอนนี้ครับมียอดผู้ติดตามมากกว่า 1.4 ล้านคน และยอดไลค์มากกว่า 32 ล้านไลค์เราจะมาคุยกับคุณวัชระสังคโหหรือคุณหนึ่งในวัย 30 ปีนะครับชาวบุรีรัมย์ทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างอยู่ที่ปราจีนบุรีได้ค่าจ้างวันละ 500 บาทและใช้เวลาว่างมาถ่ายคลิปลง TikTok จนตอนนี้คุณหนึ่งนะครับประสบความสำเร็จรับจ้างรีวิวสินค้าไม่ได้เป็นกรรมกรเหมือนที่เคยเป็นมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ ช่วยเล่าหน่อยครับว่าที่มาในการสไลด์เท้าลงคลิป TikTok เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
สวัสดีครับพี่กันผมหนึ่งวัชริกาครับคือผม เริ่มสร้างมิติในการออกกำลังกายครับให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือวิ่งเปิดตัวด้วยท่าสไลด์ครับเริ่มทำมาได้ประมาณ3 ปีแล้วครับผม
แล้วสมัยที่คุณหนึ่งเป็นกรรมกรเนี่ยครับเอาเวลาที่ไหนมาทำคลิปลง TikTok ครับ แล้วได้ข่าวว่าตัดต่อเองด้วย
ผมก็จะไปเข้างาน ก่อน7 โมง ครับแล้วก็พอเที่ยงปุ๊บก็กินข้าวเสร็จก็รีบขี่รถออกมาทำคลิปวันไหนแบบว่าไฟมีพลังหน่อยก็เลิกงานมาก็ไปทำอีกครับวันฝนตกผมก็ไปลุยตากฝนเลยก็มีครับ
และอยากทราบว่าคลิปสไลด์เท้าเนี่ยครับที่มีคนดูยอดวิวเป็นล้านๆเนี่ย ผมอยากรู้ว่าการถ่ายทำเบื้องหลังเนี่ยมันมีความยากง่ายไงบ้างกี่เทคดีกว่าคือแบบถ่ายนานไหม
อยู่ครับผมบางคลิปก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงบางคลิปก็เป็นวันครับบางคลิปก็2 วันก็มีครับผมรองเท้าผ้าใบถ้าทำงานก็ใช้งานตามปกติสไลด์คือมันรับแรงกระทำจากผมเนี่ยครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็เป็น10 คู่แล้ว <laughs> ตั้งแต่เริ่มทำคลิปมา
โอ้โหรองเท้าพังเป็น10คู่เลยครับแล้วแบบนี้มีสปอนเซอร์รองเท้าติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังครับ
ก็มีมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็มีพวกรองเท้าพวกผ้าใบรองเท้าสตั๊ดอะไรนี้ครับผม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คุณหนึ่งรับงานรีวิวเต็มตัวแล้วนะครับไม่มีเวลาไปทำงานช่างนั่งร้านก่อสร้างเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับผมรับงานรีวิวอะไรเงี้ยผมก็มันก็จะทำให้มี กระทบกับเวลางานครับก็เลยต้องพักงานเอาไว้ก่อนว่าต้องเอาเวลามาทำคลิปมันจะมีช่วงที่เรารับคลิปมารับมาแล้วก็มาถ่ายทำแล้วก็อาจจะมีแก้งานอะไรเงี้ยครับผม
แล้วถ้าพูดถึงรายได้ล่ะครับคุณหนึ่งครับอยากรู้ว่ารายได้ในการรับรีวิวสินค้าเนี่ยมันต่างจากการเป็น นายช่างนั่งร้านเยอะไหมครับ
ตั้งแต่ 3,000 บาทถึง 10,000 บาทครับผมก่อสร้างผมก็จะได้วันละ500 บาทประมาณว่าคือทำคลิปหนึ่งคลิปเหมือนกับว่าเราทำงานก่อสร้างมาแล้ว1วิคครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าดีใจกับความสำเร็จของคุณหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายแบบคุณหนึ่งนะครับผมก็สามารถติดตามช่องทาง TikTok ของคุณหนึ่งได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับอยากฝากไว้ว่าเพื่อนกินไม่ได้มีมากมาย ส่วนเพื่อนออกกำลังกาย ยิ่งไม่มีเลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:15 ทางช่องวัน 31 กับรายการทำดีรวยได้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ